ครับ
ครับท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติกับผมธีรัจชัย พันธุมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานที่เคารพครับ ในส่วนของมาตราสิบแปดแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นั้นนะครับ ทั้งกับผมและท่านปฏิพัฒน์สันติพาดา ท่าน ณัฐวุฒิบัวประทุมก็ได้ ขอสงวนนะครับแปรยติขอสงวนคือเราต้องการที่จะเพิ่มในเรื่องเกี่ยวกับการนับคะแนน นะครับที่กำหนดว่าการนับคะแนนให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการตามที่คณะกรรมการกำหนด ซึ่งต้องกำหนดให้มีการนับคะแนนให้ผู้มีสิทธิ์ตั้งทำเครื่องหมายในช่องเครื่องหมายไม่เลือกผู้ใดไม่เลือกบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใดด้วย โดยกระผม ได้ขอเพิ่มเติมว่า รวมทั้งต้องกำหนดให้มีการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่มาสังเกตการนับคะแนนสามารถเห็นบัตรเลือกตั้งและเครื่องหมายลงคะแนน บันทึกและเผยแพร่ภาพ และเสียงการนับคะแนนโดยไม่เป็นการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง เหตุใดถึงต้องมีการเพิ่มเติมแบบนี้เมื่อสักครู่ได้มีท่านกรรมาธิการบางท่านก็ได้อธิบายแล้วว่าการปฏิบัติของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนั้นมีความแตกต่างกัน และส่วนใหญ่ และจำนวนไม่ไม่น้อยนะครับที่ค่อนข้างจะทำให้การสังเกตการเลือกตั้งการตรวจสอบการเลือกตั้งเพื่อให้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมนั้น มีปัญหา เช่น เวลาไปดูก็พยายามที่จะกันไอ้ไอ้บอร์ดที่นับคะแนนกับใบที่ขีดคะแนนและการที่นับจุดนับคะแนนห่างจากผู้ที่จะสังเกตการมีเชือกมากั้นไว้ทำให้ คนที่สังเกตการเลือกตั้งไม่สามารถเข้าไปได้แล้วก็เหมือนกับว่าจะต้องใช้ระเบียบเคร่งครัดห้ามเข้าไปใกล้เลย ซึ่งโดยความเป็นจริงยังมีอีกหลายหน่วยเลือกตั้งครับที่มานับคะแนนใกล้ๆห่างกันประมาณเมตรหนึ่งนะครับแล้วก็นับเลยขึ้นมาขีดการที่กรรมการนับคะแนนแต่ละคนเวลาหยิบหยิบคะแนนขึ้นมานับเนี่ยนะครับถ้าเห็นบัตรเสียก็ให้เห็นอย่างใกล้ๆชัดเจนไม่ใช่พอเห็นบัตรเสียแต่ว่าไม่ทราบว่าเสียจริงหรือเปล่าเพราะมันอยู่ห่างไกลมาก สามสี่ เมตรขึ้นไปในส่วนนี้กรณีอย่างนี้ทำให้กรณีที่ทำให้บัตรเสียนั้นมีมากการให้ขานบัตรไม่ตรงกับความจริงนั้นมาก นี่เหล่านี้นะครับ มันเป็นวิธีการที่กำหนดอำนาจโดยของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเท่านั้นที่มีอำนาจในการจัดการและจัดทั้งหมดในส่วนนี้ หลักการที่ผมเสนอขึ้นก็คือเป็นการเปลี่ยน ใหม่ก็คือมิใช่ให้เป็นกรรมการหน่วยเป็นผู้กำหนดทิศทางอะไรก็ได้แต่กฎหมายก็บังคับเลยว่าต้องให้เห็นชัดเจนนั่นคือกฎหมายบังคับนะครับ จะบอกว่าไกลๆไม่ได้ผู้ที่มาสังเกตการสามารถทักท้วงได้ต้องชัดเจนตามกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ดังนั้นถ้าเกิดเราบัญญัติตรงนี้ไปก็ได้ อีกส่วนหนึ่ง มันมีการตีความคาบลูกคาบดอกกันเสมอว่าอันไหนถูกอันไหนผิด การบันทึกบันทึกภาพถ่ายภาพถ่ายทอดสดเผยแพร่ภาพต่างๆได้หรือไม่ เนื่องจากปัจจุบันนั้นเป็นเรื่องของการที่มีเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะการมีโทรศัพท์มือถืออันเดียวการไปเปิดกลุ่มไลน์ไว้ในกลุ่มหนึ่งของผู้ที่จะต้องการสังเกตการเลือกตั้งของพรรคการเมืองของแต่ละเขตได้แล้วเข้าไปแล้วขอและอาสาสมัครประชาชนไปช่วยถ่ายในขณะนับคะแนนและอัปเดตเข้าไปในไลน์หรือใน อะไรก็ได้ที่เราเตรียมไว้ในสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆพวกนี้ก็จะทำให้เหมือนกับมีการบันทึกหลักฐานและถ่ายทอดสดของการนับคะแนนถ้าเกิดว่ามีกรณีของการช่วยเหลือกัน ก็มีประเด็นเสมอนะครับไม่ว่าเป็น พวกพวกข้าราชการท้องถิ่นหรือข้าราชการบางส่วนซึ่งบางทีอาจจะไปชื่นชอบกับพรรคการเมืองบางส่วนหรือเป็นพวกของพรรคผู้สมัครบางส่วนซึ่งจะอาศัยการเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งมาช่วยกันก็จะทำให้ความไม่กล้าเกิดขึ้น ซึ่งการทำแบบนี้การเปิดเผยให้โปร่งใสมากเท่าไหร่เชื่อว่าความสุจริตและเที่ยงธรรมก็จะเกิดขึ้นมากเท่านั้น ดังนั้นนะครับท่านประธานที่เคารพ การที่เพิ่มข้อความดังที่กับผมกับคณะ กรรมาธิการจากพรรคก้าวไกลได้มีการขอสงวนขอแปรยติไว้ก็จะเป็นประโยชน์และทำให้การเลือกตั้งนั้นเป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมกว่าเดิมแน่นอนโดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมและไม่ถูกขัดขวางโดยอำนาจอื่นหรือการอ้างอำนาจว่าเป็นอำนาจของกรรมการหน่วยและขัดขวางในการเข้าไปตรวจสอบตรงนี้และเป็นการเข้าถึงคะแนนที่ถูกต้องได้อย่างเร็วผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรเลยครับ แต่เป็นการที่ให้กรรมการ ประจำหน่วยและกฎหมายเป็นตัวบังคับเพื่อให้เกิดการตรวจสอบโดยกันเองในส่วนนี้ คิดว่าถ้าทำแบบนี้ได้การเลือกตั้งจะพัฒนาขึ้นการจะช่วยเหลือพรรคพวกของคนใดส่งไปเป็นกรรมการประจำหน่วยก็จะทำให้ทำอะไรที่โดยไม่สุจริตไม่เที่ยงธรรมนั้นยากยิ่งขึ้น ขอจึงกระผมจึงขอความกรุณาท่านประธานไปยังท่านสมาชิกรัฐสภานะครับได้โปรดช่วยกันนะครับ นะลงมติให้การแก้ไขแบบตามที่กระผมได้ ได้อภิปรายแล้วก็ได้ขอสงวนคำแปรยตินี้ไว้เพื่อจะให้เป็นการพัฒนาการเลือกตั้งของเราไปอีกขั้นหนึ่งครับขอบคุณครับ